ย่างมาเรื่อยๆครับผม เห็นอีปูครับนี่ ครับผม หลังจากเมื่อคืนฝนตกเนาะ ไปครับผม หลังจากยามตอนเรียบร้อยก็สิพาไปอันนี้เนาะ พาไปเบิ่งตุ่มกุ้งครับ กับไอ้กะปูครับผม ดักนี่แหละครับผม ดักกะปูไว้กับดักกุ้งเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันครับผม ไปกันเลยครับ ไปครับผม มาครับ มาเบิ่งกะปูหลังแรกเนาะครับเนาะ อู้ นี่ครับผม กะปูครับนี่ มีแต่กะปูล้วนๆเลยครับนี่ มาใส่มื้อคืนเนาะครับเนาะ มื้อวาน มื้อคืนนี่ นี่ครับ กะปูครับผม เดี๋ยวเฮาใส่ของหน่อยเฮาครับ พอได้อยู่นี่ กะปู ผลงานกะปูเมื่อคืน นี่ครับ หนึ่งตัวครับ หลังแรกนะครับเนาะ สองตัวครับ สามครับผม สามแล้วก็สี่ ห้าครับ หก เจ็ด โอ้ย แปดตัวละ โอ้ย จะหนีบมือ เก้า ได้เก้าตัวครับผม มันๆครับ หลังแรก เดี๋ยวเราไปเบิ่งหลังต่อไปเลยครับ มาเบิ่งกะปูอีกหลังเนาะครับผม โอ้ หลังนี้ได้สี่ตัวครับ นี่ มันๆครับผม ได้สี่ตัวครับผม ได้อีปูสี่ตัวเนาะ เก็บครับผม นี่ ไปครับผม และอีกประมาณสามหลังเนาะครับเนาะ ไปครับ มันๆครับผม หลังนี้ได้สี่ตัวครับ ไปกันครับ มาเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับผม ผมใส่ไว้ประมาณแถวๆนี้นะครับ ใส่ไว้สามหลังเนาะครับเนาะ มาเบิ่งว่าสิมีตัวเข้าบ่ตัวนี้ แคมๆ สระ โอ้ย บ่มีครับ ตัวนี้ หลังนี้เฟลครับ หลังต่อไปนั่นน่าจะอยู่ประมาณนั้นครับ หรืออยู่แถวนี้บ่ โอ้ นะครับ เห็นแล้วครับผม หลังต่อมา มาเบิ่งครับว่าสิมีกะปูบ่ โอ้ เห็นเกล็ด โอ้ สองตัวครับ หลังนี้ หลังต่อมานี่สองตัวเนาะ นี่ครับผม สองตัว เอเปดอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปเบิ่งหลังต่อไปเลยครับ ครับผม หลังต่อมาใกล้ๆ กันเลย สำหรับใส่ไว้ มีตัวเข้าบ่น้อ อู้ เอียงนั่น โอ้ ใบไม้ โอ้ มีอยู่ครับ มีสองตัวครับ นี่ ใส่ในสระเนาะ ในสระ น้ำบ่ค่อยลึกปานใดครับตัวนี้ นะครับผม มันๆ ครับ ได้สองตัวรวมกันกับสี่ตัวเนาะ ไปครับผม เดี๋ยวไปเก็บ นี่ครับผม มาเบิ่งแนวดักกะปูของเล่นใหม่ผมเนาะ เพิ่งซื้อมาครับ แต่ว่ามาเจิมครับผม นี่ อุ๊ย อุ๊ย ไปแล้ว ไปแล้ว ไป โอ้ย เกือบบ่ได้ นี่ครับผม อีกแต้มครับ ใส่ไว้ ใส่ไว้ทั้งหมดห้าหลังเนาะ กะปูนี่ นี่ครับผม ใส่กะปูครับ มันๆ ครับผม นี่ ไปกันครับ มาเบิ่งผลงานกะปูเฮาเนาะครับเนาะ นี่ ทั้งหมดครับผม กะปูได้อยู่ประมาณ 10 กว่าตัวครับ 10 เกือบ 20 ตัวนี่แหละครับผม นี่ ไปครับผม ให้ ผมก็บ่ได้กินเองหรอกครับ กะปูเอาไปให้พ่อใหญ่เพิ่นตำเนาะ เพิ่นมักตำกะปูครับ มักไอ้ก้อยกะปูครับผม ตำมุนๆ แล้วก็ปรุงครับ ใส่หอมใส่หยังแซ่บๆ ครับผม ไปอ่อม ปูนี่ก็เอาไปให้พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดกินเนาะครับเนาะ เพิ่นมักทอด กินมัน แล้วก็ไอ้ปิ้งครับ ปิ้งตำ โอ้ หลายเมนูเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดแล้วก็แบ่งมาให้ครับผม มื้อนี้เพิ่นจ่มเพิ่นอยากกินตำกะปูครับ ตำกะปูใส่บักขามก็เลยมาหาให้เพิ่น คลิปนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วครับผม ขอบคุณครับ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยครับผม ไปละครับ